วันนี้เราจะมาทำไข่ลวกทานกันนะคะ ก็จะมาทำไข่ลวกสองแบบนะคะสองชนิด ก็เรามาดูชนิดแรกกันก่อนนะคะ ก็จะใช้น้ำนะคะนี่น้ำปกติเลยนะคะที่เราจะนำไปต้ม ส่วนน้ำตัวนี้นะคะเราจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติของห้องเราเอาไว้ใส่กับน้ำที่เราต้มนะคะผสมกัน แล้วก็ไข่ไก่นะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้สามฟองนะคะ สามถึงห้า ฟองนะคะแล้วแต่ ถ้าเราจะทำเยอะมากกว่านี้เราก็ใส่น้ำมากกว่านี้นะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ โอเคเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟค่ะ โอเคนะคะพอน้ำเราเดือดจัดแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะคะ ก็มาคลายอุณหภูมิของน้ำด้วยน้ำปกติที่เรา เอ่อ เตรียมไว้นะคะโอเค แล้วก็ค่อยๆนะคะนำไข่มาใส่ไว้นะคะ เบาๆนิดนึงค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ โอเคนะคะสามฟอง จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะคนนิดนึงค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะจับเวลาเลยค่ะตอนนี้ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อืม ไอความร้อนยังขึ้นอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราเก็บขึ้นมานอกบนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ไว้ให้เขาคลายความร้อนลงก่อน แต่แต่ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะ แตะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเช็ดให้แห้งแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ไข่ลวกของเรานะคะ ก็จะโรยเกลือพริกไทยนะคะ ได้ตามชอบเลยนะคะ หรือว่าเหยาะซอสแม็กกี้ก็ได้นะคะ ก็ถ้าเราอยากจะแบบ แต่คิดว่าแบบประมาณนี้ค่ะ น่าอร่อยแล้วนะคะ โอเค ส่วนชนิดที่สองนะคะ เราจะใช้ น้ำปกตินะคะ เดี๋ยวเรานำไปต้มนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ก็ไข่ไก่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ น้ำนี่ไม่จำกัดนะคะ ว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ให้ท่วมไข่อะค่ะ เวลาเราจะนำไปใส่นะคะ ก็ภาชนะของเรานะคะ จะเป็นถ้วยสแตนเลสแบบนี้นะคะ ที่สามารถปิดฝาได้นะคะ หรือว่าเรา ทำฟองเดียวใช้แก้วนะคะ แก้วสแตนเลสแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มีภาชนะปิดฝาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟค่ะ ระหว่างที่เราต้มน้ำนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนของไข่ไว้นะคะ ก็ถ้าจะลวกแค่ทีละฟอง แล้วก็ใส่ แก้วแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ โอเค นี่ฝาปิดก็ลงตัวพอดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนของเราต้องร้อนจัดๆเลยค่ะ โอเคนะคะ น้ำเราต้องเดือดปุดๆๆแบบนี้เลยนะคะ เดือดจัดๆเลย ก็เดี๋ยวเรานำไปใส่ในไข่ของเราเลยนะคะ ก็ใส่พอท่วมไข่นะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบเจ็ด นาทีค่ะ โอเคนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาตอกดูนะคะ โอเคนะคะ ลักษณะของเขานะคะก็ จะสุกกว่านิดหน่อยนะคะ สุกกว่าสูตรแรกนะคะ สูตรที่สองนี้ถ้าเราไม่ชอบทานสุกมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้สุกมากมายอะไรนะคะ แต่ก็ ถ้าเราอยากจะได้ที่ไม่สุกมากขนาดนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลาน้อยกว่านี้ได้นะคะ สิบห้า นาทีก็ได้นะคะ แต่นี้ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะคะ โอเค สูตร สิบเจ็ด นาทีนี้ก็เหมาะสำหรับโอเคเรามีเวลานะคะ ที่จะแบบไปทำนู่นทำนี่ แช่ทิ้งไว้แล้วนะคะ แล้วเราค่อยตั้งนาฬิกาไว้นะ ถึงเวลาแล้วก็โอเค มารับประทานได้นะคะ สูตรแรก ห้า นาทีก็จะแบบเร่งด่วนรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ เราลองไปทำรับประทานดูกันนะคะ